ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปที่จะไป reunion กับคู่ twin ของคุณให้ได้ คุณจะต้องทำอะไรอีก คุณจะต้องเข้าใจถึงความยึดติดนะคะ กับอัตตาโดยที่คุณไม่รู้ตัว ตัวอัตตาบางทีนะ twin flame เนี่ยมีนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ twin flame ด้วย คนอื่นๆ คนธรรมดาก็มีเหมือนกัน คือหลายๆคนบอกว่า เอ้ย ฉันเท่าทันอัตตาของเราแล้ว ฉันรู้แล้วว่าฉันเป็นคนที่มีอัตตาสูงมากเลย แต่คุณรู้อย่างเดียวไม่ได้
แต่ผมอยากจะบอกว่า twin flame นี่อัตราสูงกว่าคนธรรมดาปกติเพราะว่าไปยึดติดกับคำนี้
ใช่
แล้วก็บางคนนะครับ ไปยึดยิ่งไปยึดติดว่าตัวเองมาจากดาวสูงศักดิ์มาจากสายเขาเรียกว่าสายพันธุ์ใช่ไหมสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่มีอำนาจ
สายพันธุ์สายพันธุ์
อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยคนผู้นี้จะยึดติดหนักมาก
ใช่
เพราะว่าอะไรเขาไปยึดติดภพภูมินั้น เขาไปยึดติดตัวตนนั้น แต่เขาไม่รู้ว่าวันนี้ เราเป็นมนุษย์เหมือนกัน หายใจเหมือนกัน กินข้าวเหมือนกันทำอะไรเหมือนกัน พอเราไปยึดติดสิ่งนั้น มันทำให้เราเกิดความ ไม่เท่าเทียมกันเกิดขึ้นนะฮะ
ไอ้ตรงนั้นน่ะนะคะ มันเป็นอะไรที่เราควรตัด เราควรวาง เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งสำคัญ
มันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะไปเข้าใจมัน
ใช
วัน่นี้สิ่งสำคัญที่สุด การที่เราไปรู้ดวงดาวรู้นู่นรู้นี่ มันทำให้เราปลดทุกข์ได้ไหม มันทำให้เราเข้าใจกับคู่เราไหม มันทำให้วันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขไหม มันทำให้วันนี้ฉันรู้สึกไม่เศร้าหมองไหม สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลยกับความรู้ตรงนั้น
ใช่ อย่าลืมนะคะ คุณมาเกิดบนโลกใบนี้นะคะ คุณมี twin flame นะ แล้ววันนี้คุณรู้แล้ว แล้วคุณจะต้องเดินไปทางไหน ร่างกายของคุณยังเป็นมนุษย์อยู่นะ และจิตของคุณก็ยังติดอยู่ในกายหยาบนี้อยู่นะ จะต้องมาทำหน้าที่ของคุณให้มันเสร็จ หลังจากนั้นนะ เมื่อคุณทำหน้าที่ของคุณไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณก็จะรู้เองนะคะ แล้วเมื่อคุณเป็นจิตมิติ 5เนี่ย คุณจะไม่ยึดติดกับอะไรเลย บางคนเนาะ อันนี้ต้องบอกลึกไปนิด บางคนน่ะ มาบอกให้สู่ฟังว่าเขาย้อนกลับไปดูระลึกชาติได้ ไปดูอดีตชาติได้ หรือมีใครบางคนไปดูอดีตชาติให้คุณน่ะ แล้วก็ให้คุณมายึดติดตรงนั้นน่ะ อดีตมีไว้ทำไม อดีตมีไว้ให้เราเรียนรู้นะคะ ให้เราเข้าใจ อดีตมีไว้ให้เราปลดล็อกปัจจุบันของเรา
หรือว่าเรียนรู้ข้อผิดพลาด
แต่อดีตไม่ได้มีไว้ให้เรายึดติดนะคะ ว่าคุณเป็นนั่น คุณเป็นไอ้นี่ขึ้นมา แล้ววันนี้คุณก็ต้องมาเปิดสำนักหรือ twin flame มีทุกคนไหมคะ twin flame ไม่ได้มีทุกคนค่ะนะคะ แต่คู่รักศักดิ์สิทธิ์มีกันทุกคนนะ ถ้าทุกคนปฏิบัติตัวเองขึ้นมาได้เป็นมิติ5น่ะ มีคู่รักศักดิ์สิทธิ์แทบจะทุกคน
สิ่งที่เราพูดอย่างเงี้ยเหมือนที่เราพูดเนี่ยสายพันธุ์สายพันธุ์นี้หลายๆคนอาจจะไม่พอใจนะตรงเนี้ยผมรู้สึกได้เลยว่าหลายๆคนไม่พอใจในสิ่งที่ผมพูดนะแต่ต้องข่อโทษนะครับเพราะผมพูดตามความเป็นจริงนะครับว่าเรา
ใช่ ใช่ใช่ใช
เราพ้นทุกข์ไม่จริงอ่ะก็ตรงนั้นน่ะที่เรารู้อ่ะเพราะเขาไม่ได้ช่วยอะไรคือมันคนละภพคนละภูมิอ่ะ
เราบอกไปแล้วหัวข้อไลฟ์นะคะหน้าคำเตือนเราขออโหสิไปแล้วนะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงหลักความเป็นจริงว่าเราต้องเดินบนเส้นทางเนี่ยไปจนถึงการ
เออ เออ
reunion ได้อย่างไรทุกอย่างที่สุพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราสองคนเหมือนกันนะว่าไอ้สิ่งเนี่ยที่สุพูดสุก็เคยไปยึดติดนะคะสุก็เคยเป็นตัวนั้นแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งอะสุวางแล้วสุเห็นว่าสิ่งนั้นอะมันไม่ได้มีประโยชน์เลยนะคะณปัจจุบันขณะเนี่ยปัจจุบันขณะนี้ต้องมาเรียนเรื่องอะไรเรียนเรื่องรักไร้เงื่อนไขการที่คุณไปรู้ภพภูมิในอดีตหรือว่าไอ้สิ่งที่คุณไปรู้มาเรื่องดวงดาวต่างๆมันเกี่ยวข้องกับการเรียนรักไร้เงื่อนไขของคุณไหม มันจะสามารถพาคุณไปเป็นรักไร้เงื่อนไขได้หรือเปล่า
เนี่ยคำถามง่ายๆเลยเนี่ย
แค่นี้แหละ
เออ
ถ้าเกิดยังมันเป็นไม่ได้ วางเถอะนะคะแล้วก็มาหาหลักจริงๆอ่ะที่คุณจะต้องเดินอ่ะอันเนี้ยพูดไปหลายๆคนถ้าเกิดเข้าใจถึงเหตุและผลเนี่ย นี่คือความจริง เหมือนสุเอาความจริงออกมาแหวก <laughs> นะคะหลายคนอาจจะรับไม่ได้แต่สุก็ไม่ได้บอกว่าที่คุณรับรู้มาไม่ใช่เรื่องจริงไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้แต่ถามว่ามันมีประโยชน์หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาคุณมาตรงนี้คุณต้องไป reunion กับคู่คุณนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ twin flame หรือคู่รักศักดิ์สิทธิ์นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะมาเป็นความเมตตามาเป็นความรักมาเข้าใจระบบมิติ5จริงๆนะคะแล้วก็บอกเลยว่าระบบมิติ5คุณเป็นคนเลือกเองนะคะคนที่จะเลือกให้คุณรอดนะคะก็คือตัวคุณเองไม่ใช่ใครอื่นนะคะ